สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับช่องวาวาเกมมิ่งกันอีกแล้ววันนี้ไม่ได้มาพบกับคุณแมวนะจ๊ะ เราก็จะมาทำเบื้องหลังของคลิป โมเดลอยากเล่นไม่อยากเล่นสงกรานต์นะจ๊ะ อ่ะ อันนี้เราก็จะทำไปเบื้องต้นแล้วเนอะแบบนี้นะจ๊ะเนี่ยเป็นประมาณนี้ คนมันยังไม่วุ่นวายเลยค่ะทุกคน เราก็จะทำให้มันวุ่นวายแบบวุ่นๆเลย ส่วนโมเดลก็ยังอยู่ในนี้ค่ะทุกคน ยังเล่นเกมนะจ๊ะ คนอื่นเขาออกมาเล่นกันนะ เดี๋ยวปรับแดดก่อน แดดมันแรงเกินไปนะจ๊ะ อ่ะ หาที่ปรับแดดแป๊บหนึ่ง เราจำไม่ได้แล้วว่าปรับแดดตรงไหน ไม่ได้เข้ามาเล่นนาน โอเคได้ละ ปรับแดดก่อน นี้ไม่เอาดีกว่า อันนี้แดดร่มนิดนึง แต่ตรงนี้ร้อนมาก ชึบ อันนี้แดดแรง อันนี้พอร่มนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ร่มมาก เฮ้ย อันนี้ร่มนะทุกคน ร่มอยู่ เอ้ย อันนี้ร่มอ่ะ เอาอันนี้เลยละกัน ชอบแดดร่มอะค่ะ เออ แดดร่มดีนะทุกคน ไม่มีแดดเยอะ โอเค แล้วก็ไปหาเพื่อนที่โรงเรียนเลยจ้ะ ไป ในห้องนี้เลยนะ ที่เราเป็นบิสกับทุกคนนะ แล้วก็จะให้ทุกคนใส่เสื้อ ส่งเล่นสงกรานต์ แล้วก็คละสีกันไปนะจ๊ะ มันจะได้แบบไม่สีไม่เหมือนกันไงทุกคน มีสีทรงสีสันนะจ๊ะ อ่ะ แล้วก็จะผมสวยๆหน่อย แล้วก็มีสีที่สวยงามนะจ๊ะ สีแดงก็ได้อะ วิแรงริสมากชอบ วิทุกคนสีแดงผมสวยนะ อ่ะ คนนี้หนึ่งแล้ว ต่อไปนางนี่ละกันนะ อ่ะ ผมอันนี้ละกัน สีแดงเหมือนกันมีไหมไม่เอาหมดเดี๋ยวซ้ำมาทุกคน เอาสีฟ้ากันอุ้ยสวย สวยมาก คนนี้สวยมาก อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะจ๊ะ สีฟ้าเหมือนชุดเลยเนาะ อ่ะ ไม่สีฟ้าเหมือนชุดเลยจ้ะ นี่คนนี้สวยสุดละ ชอบค่ะทุกคน แล้วก็นี่ด้วยละกันเนาะ อ่ะ แล้วก็ให้เป็นชุดนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เป็นสีม่วงนะ คนนี้เป็นตัวแทนของม่วงนะคะ แล้วก็ผมสวยเหมือนกันจ้ะ ผมทรงนี้ดีไหม วินางสวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็ได้นะ โอเค ตามมาเร็ว ได้สามคนแล้วค่ะทุกคน ต่อไปนี่ด้วยแล้วกันนะ กำลังหลับอยู่พอดีให้เขาหาอะไรทำ เฮ้ย สวยนะ แล้วก็ใส่ชุดเดิมเลยค่ะทุกคน วันนี้เราพูดเยอะมากอาจจะแบบหอบๆนิดนึงนะจ๊ะ อ๋อ แป๊บนึง โอเค ก็เปลี่ยนสีชุดเลยจ้ะ อันนี้เป็นตัวแทนของสีเขียวแล้วกันเนาะ เขียวนะ แล้วก็ผมก็ออก เขียวมิ้นท์โอเค หาผู้ชายบ้างดีกว่า มา คนนี้เหมือนรุ่นพี่เลยอะ หล่อเหมือนกันนะเนี่ย หยอกหยอก ไปเปลี่ยนทรงผมหน่อยไหม จะได้ไม่เหมือนรุ่นพี่จนเกินไป เสร็จแล้วผู้ชายเหรอ เราแนะนำเป็นอันนี้นะ อันไม่ใช่นี้สิ ไม่ใช่ เออ นี่แหละ ขอมีสีสันหน่อยได้ไหมฮะ นางดู นายดูไม่มีสีสันเลยเข้าใจปะ อ่ะ โอ้ย อย่างทอง ประมาณนี้นับก่อน กี่คน ห้าคนไป วาร์ปไปบ้านเลย โอ้ เราจะได้มีคนเยอะขึ้นนะจ๊ะ แล้วก็มาเรียกเลย ห้าคนครบไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค กดหยุดได้เลยจ้า ถ้า เอ็น พี ซี หยุดแล้วก็ทำท่าเอกลักษณ์ของตัวละครไปนะ ก็จะทำให้ดูมีสีสันนะจ๊ะ คนนี้เป็นนักเต้นนะจ๊ะ <laughs> ส่วนนี่จะเป็นมือสาดนะจ๊ะ อุ๊ย คนสวยๆอย่างนี้เป็นมือสาดเหรอ เป็นมือเต้นด้วยแล้วกัน มือสวยบวก มือสาดบวกมือเต้นนะจ๊ะ ต่อไป อุ๊ย นี่อะไรนี่ <laughs> แล้วก็พี่มิ้นท์เหรอ พี่มิ้นท์ก็สวยเหมือนกัน ถ้างั้นเธอก็มาอยู่ตรงนี้นะ เธอก็เต้นได้เหมือนกันจ้า อุ๊ย เต้นได้ น่ารัก ต่อไปผู้ชายคนนี้เหรอ เป็นมือสาดเหมือนกันนะ เป็นมือสาด ว้าย เป็น เป็นคนที่เป็นมือสาดที่ตาไวนะจ๊ะ อุ๊ย มีเอกลักษณ์มาก ส่วนคนสวยของเราก็จะ เป็นมือเต้นเหมือนกันจ้ะ สามสาว เพราะสี่สาว Powerpuff Girl นะจ๊ะ <laughs> อุ๊ย ผิดคน ผิดคนเฉย เอาใหม่ เอาใหม่ อุ๊ย เพิ่งสังเกตเต้นท่าเหมือนกันเลย เอาใหม่นะทุกคน อือหือ ห้าสิบใช่ไหม โอเค นี่ เหมือนกันไป <laughs> นี่ก็ต้องห้าสิบด้วย ปึ๊บ โอ้ยมีสีสันมากเลยอะทุกคนดูดิ สะ สีสาวของเราทำหน้าที่สีสันได้ดีมาก ส่วนนี้ก็จะเป็นอากาศ นะหา หา prop มาวางไหมทุกคน หรือว่าหารถมาวางดีเอาไหม รถแบบคึกคักหน่อยอ่ะ เออ ให้มันคึกคักคึกคักหน่อยนะจ๊ะ ว้าย คึกคักหน่อยสิ ไม่งั้นมันจะไม่เท่ เข้าใจไหม มันจ้าผงแท้อะ มันต้องแท้ๆหน่อยแส โอเค แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีสันเหมือนเดิมนะจ๊ะ สีแดงไป ส่วนนี้ก็จะเป็นสีอ้าย เอ้ย อะไรวันนี้ อ้าย ทำเลขเจ็ดเธอสิ ทำให้นักร้องสาว อุ๊ย นักเต้นสาวคนนี้ไปอยู่ตรงนี้เลย หวี ไม่ดีไม่ดี ส่วน นี่ก็ไปทำอะไรตรงนี้ฮะ มาดีดีเต้นดีดี เต้นที่เดิมเนี่ยนะ อ่า เต้นเหมือนพี่เขาไปเลย <laughs> ก็คือคนนี้เป็นอากาศคนเดียวนะจ๊ะ ก็เต้นด้วยให้เต้นด้วยละกันนะ <laughs> โอ้โห เยี่ยมจริงๆ คนนี่ ก็จัดโต๊ะจัด จัดแบบพวกรถอะไรอย่างงี้ รถกองเชียร์อะไรประมาณนี้ โอเค แล้วก็แบบ เปิดเพลงสักหน่อย โอเค เสร็จแล้วก็แบบ ทำยังไงดีหน้าติดฟงติดไฟหน่อยไหม เออ ติดไฟประดับประดาหน่อย เดี๋ยวจะไม่สนุกนะจ๊ะ ต้องเปลี่ยนเป็นสีที่มีสีสันนะ ไม่งั้นมันจะ ไม่ดูมีสีสันนะคะทุกคน เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เขียวด้วย ก็เหลืองนะจ๊ะ วีนี่ตั้งใจทำมากเลยนะเนี่ย ส้มนะจ๊ะ อันนี้เปลี่ยนเป็นแดงเลยละกัน มันดูมองไม่เห็น มันก็แปะไปเลยจ้ะ โอ้โห มันช่างชัดซะเหลือเกิน เลิศสุดๆไปเลยค่ะ สวยมากค่ะ ชอบมากเลยค่ะ วีทุกคนเราชอบนะ โอเค เราดูละครได้เลยน่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวให้โมเดลมาดูหน่อยแล้วกันนะ วีสวยมาก ถ้ามาจากมุมนี้นะ คือแบบ มีสีสันมากเลยค่ะทุกคน โอ้ยโมเดลไม่ได้เล่น บ๊ายบายจ้ะ